เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสู่ที่แบบฝึกหัด 3.3 แล้วนะครับ แบบฝึกหัด 3.3 ของตัวหนังสือสวทเล่มนี้นะครับ ก็คือเป็นเล่มของพันธะเคมีนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของพันธะเคมีนะครับ วันนี้ก็เลยมาเฉลยแบบฝึกหัด3.3 ให้น้องๆทุกคนได้รู้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของตัวพันธะเคมีนะครับ เป็นพันธะเคมีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในหัวข้อของตัวพันธะไอออนิกอยู่นะครับ แต่ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยค่อยๆฝึกฝนแล้วก็ค่อยๆทบทวนตามพี่กัปตันไปนะครับ ก็ อย่าเขาเรียกอะไรนะ อย่าคิดมาก อย่าแบบอย่าท้อนะครับ พี่เชื่อว่าช่วงนี้แบบมันมีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิด การเรียนออนไลน์มันเยอะมากนะครับ ดังนั้นก็อยากให้น้องทุกคนแบบว่าค่อยๆลุยไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ 3.3 นะสำหรับหนังสือสสวทนะครับ วันนี้สิ่งที่พี่กัปตันจะพูดถึงนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน lattice แล้วก็ตัวพลังงานไฮเดรชันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจดนิดหนึ่งนะ เป็นพลังงาน lattice and hydration โอเค ก็จะเป็นพลังงาน lattice กับ hydration นะครับ ซึ่งพลังงาน lattice กับพลังงาน hydration ที่พี่กัปตันเนี่ยจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ มันจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของการละลายนะครับ ก็คือว่าง่ายๆ คือตัวพันธะไอออนิกเองเนี่ย มันจะมีพลังงาน concept step ต่างๆ มากมาย ในการที่เราจะสร้างพันธะไอออนิกขึ้นมานะครับ พลังงานที่สร้างพันธะไอออนิก มันจะมีพลังงานที่สร้างพันธะไอออนิก อ่ะแล้วนอกจากพลังงานที่สร้างพันธะตัวไอออนิกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีพลังงานอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นพลังงานที่สลายพันธะไอออนิก ซึ่งพลังงานที่จะสลายพันธะไอออนิกก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานการละลาย ก็คือจะมีพลังงาน lattice แล้วก็พลังงานไฮเดรชันนะครับ ซึ่งตัวพลังงาน lattice นะครับ ถ้าพี่กัปตันพูดกันง่ายๆเนาะ พลังงาน lattice คือพลังงานที่อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นลักษณะของตัว solid แล้วก็ถูกแตกตัวออกมาเป็นลักษณะของตัวไอออนนะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบของตัวแก๊สก่อนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะกลายเป็นแก๊ส ส่วนอีกพลังงานชนิดหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าตัวนี้ว่าเป็นพลังงานไฮเดรชัน พลังงานไฮเดรชันก็คือเอาตัวที่มันเป็นแก๊สนะฮะมาทำปฏิกิริยากับน้ำพอมันมาทำปฏิกิริยากับน้ำปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นลักษณะของตัวพลังงานไฮเดรชันนั่นเอง ซึ่งตัวพลังงานไฮเดรชันตัวนี้นะครับ มันก็คือจะเป็น A บวกที่อยู่ในสถานะแก๊ส บวก B ลบที่อยู่ในสถานะแก๊ส แล้วมันหลุดออกมาในน้ำใช่ไหมลองจินตนาการ มันหลุดออกมาในน้ำอ่ะ pressure มันหลุดออกมาในน้ำ pressure แล้วน้ำอ่ะมันก็จะล้อมรอบตัวอะตอมหรือโมเลกุลมันไว้ พอน้ำมันล้อมรอบตัวอะตอมหรือตัวโมเลกุลมันไว้ปุ๊บ ตัว ไอสารที่มันเป็นแก๊สอยู่มันก็ถูกน้ำล้อมรอบ มันก็เลยกลายร่างกลายไปเป็นตัว A บวกที่อยู่ในสถานะ aqueous แทน ซึ่งตัวที่อยู่ในสถานะ aqueous เนี่ยก็คือสถานะของตัวไอเนี่ยสารละลายนะครับก็คือเป็น A บวกนั่นเอง ส่วนตัวที่มันอยู่ในรูปแบบของตัว B ลบอ่ะมันก็จะอยู่เป็นลักษณะของตัว aqueous เหมือนกันนะครับ มันก็เลยได้ออกมาเป็นสารละลายที่แตกตัวออกมาเป็น A บวกกับ B ลบนั่นเอง get ปะ เข้าใจปะ เข้าใจอยู่เนาะ นะครับพี่กัปตันก็จะพยายามอธิบายให้น้องๆเข้าใจนั่นแหละแต่ก็ค่อยๆเริ่มกันไปเนาะอ่ะทีนี้แล้วก็เนี่ยคือหัวข้อของ 3.3 นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่กัปตันก็จะสอนทั้งหมดให้น้องๆทุกคนเข้าใจนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาต่อครับเขาถามว่าปฏิกิริยาในข้อใดนะครับเป็นพลังงานนะครับ เป็นพลังงานที่เทียบเท่ากับพลังงานแลคทิสของสารประกอบตัวฟลูออไรด์นะครับอ่ะทีนี้ตัวพลังงานแลคทิสของเรานะครับมันจะมีแลคทิสอยู่2แบบนะมันจะมีแลคทิสอันนี้คือเป็นพลังงานแลคทิสที่ เป็นลักษณะของการเกิดออกมาเป็นของการละลาย อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพลังงานแลคทิสเหมือนกันนะครับแต่ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าปฏิกิริยาในข้อใดเป็นพลังงานที่เท่ากับพลังงานแลคทิสของการเกิดสารประกอบลิเธียมฟลูออไรด์คือเขากำลังหมายถึงว่าข้อไหนเนี่ยเป็นสมการหรือพลังงานที่ถูกต้องในการที่จะเกิดออกมาเป็นพลังงานแลคทิสคือเกิดออกมาเป็นพลังงานทั้งหมดนั่นเองนะครับหรือว่าง่ายๆคือปฏิกิริยารวมของข้อนี้ที่ถูกต้องคือข้อไหนนะครับซึ่งปฏิกิริยารวมที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือเป็นตัวลิเธียมอันนี้นะครับ แล้วก็กลายมาเป็นลิเธียมกับตัวนี้นะครับอันนี้คือเป็นสมการรวมในการเกิดลิเธียมฟลูออไรด์นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่เขาถามว่าปฏิกิริยาข้อใดเป็นพลังงานที่เท่ากับพลังงานแลคทิสซึ่งตัวนี้คือปฏิกิริยาพลังงานแลคทิสดังนั้นเลยไม่ได้ตอบข้อควายเลยไปตอบข้อขอไข่แทนนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวลิเธียมฟลูออไรด์จบไหม นะครับข้อนี้ก็เลยไปเฉลยกันไปนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาข้อที่2ครับข้อที่2นะครับเป็น step ของการเกิดพันธะไอออนิกนะครับเกิดพันธะไอออนิกนะครับเขาบอกว่ากำหนดค่าพลังงานในการกำเนิดของตัวซีเซียมฟลูออไรด์ออกมานะครับเขาก็ให้ step การเกิดพลังงานมานั่นแหละconcept มันก็มีพลังงานแลคทิสของ CS มี EA ของ F นะครับเนี่ยมี EA ของ F มีพลังการระเหิดของ CS มีพลังงานพันธะของ F แล้วก็มีพลังงาน ionization ที่ 1 ของตัว CS เขาก็ให้ข้อมูลมาบลับและข้อที่ 2.1 เขาให้เขียนสมการปฏิกิริยา และสมการการเกิดย่อยในการเกิดสารประกอบ พร้อมระบุว่าแต่ละขั้นตอนดูดพลังงานหรือว่าคายพลังงานอ่ะทีนี้ครับ ข้อนี้มันจะต้องใช้ ความรู้ ของการเรียนการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พี่กัปตันจะพยายาม อธิบายให้พวกเราเนี่ยเข้าใจมากที่สุดเท่าที่จะเข้าใจได้นะครับอ่ะแต่ก็ต้องค่อยๆไปตามทีละ step แล้วก็ตามทีละ concept นะครับอ่ะทีนี้เริ่ม คือ น้องฟังพี่ ในการที่จะเกิดสารประกอบก่อนหนูดูก่อนว่าหนูต้องการเกิดอะไรข้อนี้นะครับเขาต้องการเกิดระหว่างซีเซียมกับฟลูออไรด์ ซีเซียมเป็นธาตุหมู่หนึ่งถูกต้องปะซีเซียมคือ CS CS คือธาตุหมู่หนึ่งประจุเขาเลยเป็นบวกหนึ่งฟลูออรีนคือเป็น F ประจุเขาเลยลบหนึ่ง get ไหมฟลูออรีนอยู่หมู่7หนูไปเอาตารางธาตุอยู่ข้างๆด้วยนะฟลูออรีนอยู่หมู่7พอมันอยู่หมู่7ปุ๊บมันก็จะมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอน1ตัวมันก็เลยเป็น F ลบ ซีเซียมอยู่หมู่1มีความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอน1ตัวซีเซียมเลยกลายเป็นประจุบวก1พอซีเซียมบวก1ฟลูออรีนลบ1การที่จะเกิดสารประกอบได้นั้นหมายความว่าสารประกอบที่จะเกิดขึ้นคือซีเซียมฟลูออไรด์ถูกต้องไหมลูก get ไหม สารประกอบที่จะเกิดได้นั้นคือตัวซีเซียมฟลูออไรด์ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดออกมาเป็นสารประกอบซีเซียมฟลูออไรด์ได้มันจะต้องมี step ในการคิดแต่ละขั้นตอน ทีนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นคุณเขียนพลังงานแต่ละ step และขั้นตอนออกมานะครับเริ่มต้นครับซีเซียมแน่นอนว่าซีเซียมอยู่หมู่ 1A ซีเซียมอยู่ถูกต้อง100 ล้านเปอร์เซ็นต์คือซีเซียมต้องเป็นของแข็งก่อน แล้วการที่ซีเซียมจะกลายเป็นซีเซียมบวก1ได้นั้นหมายความว่าซีเซียมของน้องเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นสถานะแก๊สก่อน ถูกต้องไหมซึ่งการที่จะเป็นสถานะแก๊สได้นั้นแสดงว่าชนิดของพลังงานชนิดนี้ชื่อชนิดพลังงานว่าอะไร ระเหิดถูกต้องไหมเป็นพลังงานของการระเหิด เป็นพลังงานของการระเหิดนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่น้องได้เป็นซีเซียมตัวนี้แล้วซีเซียมที่มันอยู่ในสถานะแก๊สมันก็ต้องกลายร่างให้กลายมาเป็นซีเซียมที่อยู่ในรูปแบบของประจุบวกถูกต้องไหมดังนั้นตัวซีเซียมตัวนี้ที่อยู่ในสถานะแก๊สแล้วกลายต้องการให้กลายเป็นซีเซียมที่อยู่ประจุบวกในสถานะแก๊สหมายความว่ามันต้องมีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งหลุดออกมาถูกต้องปะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งหลุดออกมา พออิเล็กตรอนตัวหนึ่งหลุดออกมาเสร็จปุ๊บดูจากรูปแบบลักษณะของสมการถ้าน้องเคยไปเรียนย้อน EP เก่าๆน้องจะจำได้ว่า CS กลายมาเป็น CS บวกบวกอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนตัวแรกหลุดออกมามันเหมือนกับพลังงานชนิดหนึ่งที่ชื่อพลังงานนี้ว่าพลังงาน IE หรือพลังงาน ionization โอเคป่ะพี่ขออนุญาตเขียนย่อเป็น IE นะลูกIE หรือพลังงาน ionization ซึ่งตัวนี้เป็นพลังงาน IE IE คือเป็นพลังงานที่ให้เข้าไปเพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุดออก get feel ไหม เป็นพลังงานที่ให้เข้าไปเพื่อที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกดังนั้นตัวซีเซียมตัวนี้ที่จะกลายเป็นซีเซียมบวกและบวกกับอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของพลังงาน IE นั่นเองจบปิงนะครับโอเคปะ ต่อมาครับ เราก็จะได้ซีเซียมบวกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับสิ่งที่เราต้องการต่อนะครับคือเราต้องการตัว F ลบนั่นเอง ทีนี้จุดโฟกัสหรือจุดสนใจเรารู้แล้วว่าเอ้ยเราต้องการตัวฟลูออรีนลบในเมื่อเราต้องการตัวฟลูออรีนลบนางต้องตั้งสตินะครับก็คือฟลูออรีนเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่ได้อยู่เป็นอะตอมเดียวนะครับดังนั้นฟลูออรีนเองเนี่ยคุณสมบัติหลักๆเลยฟลูออรีนเองชอบอยู่เป็นลักษณะของตัวอะตอมคู่ ในเมื่อฟลูออรีนชอบอยู่ในลักษณะของอะตอมคู่ฟลูออรีนปกติก็เลยเป็น F2 ที่อยู่ในสถานะแก๊ส หลังจากนั้นตัวฟลูออรีนตัวนี้ก็กลายร่างกลายมาเป็นฟลูออรีน ที่อยู่ในสถานะแก๊สจำนวน2ตัวซึ่งพลังงานตัวนี้มันเป็นลักษณะของการเฉือนหรือตัดพันธะของมันออกนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่เฉือนหรือตัดพันธะของมันออกตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นพลังงานในการสลายพันธะครับปกติแล้วเนาะ เป็นการพลังงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังงานในการสลายพันธะนั่นเองนะครับทีนี้พอมันเป็นรูปแบบของตัวพลังงานในการสลายพันธะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการคิดต่อเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เป็นตัว F ที่มันเป็น F ธรรมดาเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ต้องการคือเราต้องการ F ลบดังนั้นเราก็จะหยิบ F ตัวนี้นะครับที่อยู่ในสถานะแก๊สกลายร่างออกมานะครับกลายไปเป็น F ลบนะครับซึ่งการที่มันจะกลายเป็น F ลบได้นั้นหมายความว่ามันต้อง กินอิเล็กตรอนเข้าไปถูกต้องปะมันถึงจะกลายเป็น F ลบได้ดังนั้นมันก็เลยต้องเป็นลักษณะของการที่ F ตัวนี้บวกกับอิเล็กตรอนและก็กลายเป็น F ลบนั่นเองซึ่งถ้าดูจากลักษณะของสมการเนี่ยมันจะค่อนข้าง converge หรือตรงกันข้ามกับพลังงาน IE พลังงาน IE คือให้พลังงานเข้าไปเพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกแต่พลังงานอีกชนิดหนึ่งที่หน้าตาตรงข้ามกับ IE คือพลังงาน EA คือเป็นรูปแบบหรือลักษณะของพลังงานที่คายพลังงานออกมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการ รับอิเล็กตรอนเข้าไปนั่นเองตัวฟลูออรีนตัวนี้ก็เลยบวกกับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายไปเป็น F ลบนั่นเองเห็นไหมเราก็จะได้ material raw ทั้งหมด2อย่างครบเรียบร้อยแล้วก็คือ F ลบกับตัว CH บวกนั่นเอง พอได้ F ลบกับ CH บวกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคอนเซปต์ต่อมาเราก็จะเอาตัว CH บวกที่อยู่ในสถานะแก๊สตัวนี้บวกกับ F ลบที่อยู่ในสถานะแก๊สแล้วก็กลายเป็นสารประกอบ CHF ที่อยู่ในสถานะ solid ซึ่งพลังงานที่ รวมกันออกมาเนี่ยเราได้ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกพลังงานชนิดนี้ว่าพลังงาน lattice ซึ่งพี่เคยเกริ่นเข้าไปแล้วหรือสอนเข้าไปแล้วตอนต้นนะครับทีนี้คอนเซปต์ต่อมาครับสิ่งที่โจทย์ต้องการต่อมานะครับเขาบอกว่าเอ้ยคุณต้องระบุความเป็นบวกความเป็นคายของพลังงานในสมการนี้ด้วยนะครับซึ่งถามว่าพี่กัปตันจะระบุของความเป็นดูดหรือความเป็นคายได้ยังไงคอนเซปต์ในการดูดูดคายนะครับก็คือเราจะจำคำพูดที่ชื่อว่าสร้างคายสลายดูดหลุด โอเคไหม เราก็จะนำ concept ที่ชื่อว่าสร้างคายสลายดูด ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเป็นการสร้างพลังงานนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการคายพลังงานออกมาเป็นการคายพลังงานนะครับซึ่งคายพลังงานนะฮะจะเป็นรูปแบบพลังงานติดลบ ส่วนดูดนะครับจะเป็นลักษณะของการสลาย ซึ่งมันจะเป็นลักษณะของพลังงานที่เป็นบวกนะครับ ดูจากลักษณะครับจากเปลี่ยน solid ให้มาเป็นแก๊สน้องคิดว่ามันเป็นดูดหรือเป็น คิดเอางี้ก่อนคิดว่าเป็นการสร้างหรือมันเป็นการสลาย เปลี่ยนจาก solid ให้เป็นแก๊สแน่นอนว่ามันเป็นการสลาย แสดงว่าระบบระเหิดตัวนี้ก็คือเป็นระบบที่เป็นบวกนั่นเอง หรือระบบดูดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ CS นะครับกลายมาเป็น CH บวก แล้วก็บวกกับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนตัวนี้ก็ทำไมครับ กระเด็นออกไปใช่ไหมการที่อิเล็กตรอนตัวนี้กระเด็นออกไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นประจุบวกเหมือนกัน เพราะมันเป็นรูปแบบของการดูดหรือมันเป็นการสลายนั่นเองนะครับ ต่อมาครับตัว F ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น pattern คือจาก F2 กลายไปเป็น 2F นะครับ คือตัดพันธะออก ตัวนี้ก็เป็นสลายพันธะ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นบวกเหมือนกัน ต่อไปครับ F ตัวนี้นะครับ กินอิเล็กตรอนเข้าไปนะครับ รอบนี้กินอิเล็กตรอนเข้าไปนะ เหมือนการที่แบบ รับอิเล็กตรอนเข้ามา ในเมื่อมันรับอิเล็กตรอนเข้ามาตัว F ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว F ลบ ในเมื่อมันกลายเป็น F ลบตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นลบนะครับ รูปแบบ pattern ก็คือจะเป็นคายพลังงานนั่นเอง นะครับ เพราะมันเป็นการสร้าง ต่อมานะครับตัว CS บวกกับตัว F ลบมันก็เหมือนกัน มันเป็นลักษณะของการสร้างพันธะ ในเมื่อมันเป็นการสร้างพันธะพลังงาน lattice ตัวนี้ก็คือจะเป็นคายเช่นเดียวกันครับ จบปิ๊งปิ๊งปิ๊งกระดิ่งปิ๊งป้อง ซึ่งพี่บอกเลยนะครับ เนื้อหาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหาที่แบบว่าค่อนข้างยากนะฮะค่อนข้างยากค่อนข้างยาก ดังนั้นต้องค่อยๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนิดนึงครับ ในเมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบแล้ว ดังนั้นจากข้อมูลที่เขาให้ข้อมูลในตารางมา เราเอาตัวเลขเข้ามาใส่นิดนึงลูก จากการระเหิดในการสร้างซีเซียมตัวนี้นะครับ ประจุมันคือเป็นบวกถูกต้องไหมดังนั้นเราก็ไปดูครับพลังงานระเหิดซีเซียม แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นบวก 76โอเคไหม แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นบวก 76 ครับ ต่อมาครับ พลังงานต่อมาก็คือเป็นตัว CS นะครับ จาก CS เป็นพลังงาน IE เราก็ไปดูครับพลังงาน IE ตัวที่ 1 ตัวนี้คือ 376 ดังนั้นตัวนี้ก็คือเป็นบวก 376 เขียนเอาไว้ นะครับ ต่อมาครับเป็นตัวฟลูออรีนครับตัว F ครับตัว F ตัวนี้นะครับเป็นบวกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นพลังงานในการสลายพันธะของตัว F2 ในเมื่อมันเป็นการพลังงานในการสลายของตัวพันธะของตัว F2 ดังนั้นพลังงานตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นทั้งหมดคือ บวก 159 ครับ ทีนี้ครับน้องถ้าน้องมีปากกาสีแดงพี่กัปตันอยากเน้นย้ำว่าให้น้องเนี่ยดอกทองเอาไว้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัวฟลูออรีนตัวนี้นะครับถ้าน้องเห็นนะครับมันเป็นการสลายพันธะฟังพี่ดีนะมันเป็นรูปแบบหรือ pattern ในการสลายพันธะของตัวฟลูออรีนจำนวน2ตัวแต่สิ่งที่เราต้องการอ่ะคือเราต้องการ CS หรือซีเซียมแค่ตัวเดียวและเราต้องการตัวที่มันเป็นตัวฟลูออรีนนะฮะเราต้องการฟลูออรีนเพียงแค่ตัวเดียวดังนั้นถ้าพูดถึงพลังงานจริงๆเนี่ย การสลายพันธะมันเป็นการสลายเพื่อให้ได้พลังงานเนี่ยจำนวนทั้งหมด2ตัวนั่นก็คือเป็นการบวก159เนี่ยคือการได้ F ออกมา2ตัวแต่ในใจเราจริงๆเนี่ยเราต้องการตัวฟลูออรีนเพียงแค่1ตัวดังนั้นตัว159ตัวนี้เลยต้องหาร2ก่อนนะครับที่เราจะไปคิดอย่างอื่นนะครับพอหาร2ออกมาปุ๊บน้องจะได้คำตอบมาเป็น 79.5 ป่ะ ใช่คิดเลขเร็ว 79.5 นะครับต่อมาครับเป็นตัวฟลูออรีนนะครับบวกกับอิเล็กตรอนได้กลายเป็น F ลบก็คือเป็นพลังงาน EA หรือพลังงานสมรรถภาพอิเล็กตรอนนะครับตัวเดียวกัน328ครับแสดงว่าตัวนี้เป็นลบ328ต่อไปครับเป็นพลังงาน lattice ครับเขาให้มาแล้วเป็น lattice F2 lattice F2 ตัวนี้ก็คือเป็น759นะครับตัวนี้ก็จะเป็น759ก็เป็นลบ759ได้เลย นะครับอันนี้ก็คือเป็นการแสดงข้อมูลในตารางทั้งหมดนะครับมาอยู่ในนี้นะครับหัวพี่กัปตันบังนะครับเคลียร์ไหมข้อ 2.1 อธิบายเวิร์นเวอร์มากไม่ใช่อธิบายเวิร์นเวอร์สิมันเป็น step ที่ค่อนข้างโหดเรื่องนี้มันจะเป็นค่อนข้างที่เรื่องที่ค่อนข้างใช้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพี่รู้ว่าน้องทำได้นะครับต้องค่อยๆนะพี่แนะนำนะเราแบบถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจถ้าเราแบบว่า ทำตอนนี้เข้าใจแล้วเดี๋ยวอีกประมาณแบบว่าหลังจากเลิกหรือหลังจากจบไปอ่ะ ลืมน้องๆเชื่อไหมน้องลืมใช่ปะ ใช่ปะ ลืมพี่ก็ลืมนะครับแต่สิ่งที่จะดีที่สุดคือพี่แนะนำว่าให้น้องกลับมาดูย้อนดูซ้ำคลิปนี้ซึ่งมันจะช่วยน้องได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างมหาศาลนะครับ จริง พูดได้แค่คำเดียวว่าจริงนะครับเพราะว่าวิดีโอ YouTube อะน้องก็สามารถดูย้อนดูซ้ำกี่รอบก็ได้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าน้องจะมาดูย้อนดูซ้ำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับโอเคปะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อครับในส่วนของตัว 2.2 2.2 นะครับเป็นลักษณะของการคำนวณพลังงานในการเกิดซีเซียมอ่ะเมื่อกี้นี้ข้อมูลในตารางเราก็เขียนค่อนข้างหลุดออกมาค่อนข้างเยอะแหละอ่ะแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆมาเรียบร้อยทีนี้สิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือเขาต้องการพลังงานรวมของตัวนี้ที่เกิดขึ้นดังนั้นเราก็เอาข้อมูลที่เราคิดตรงนี้เอามาทำอะไรกันฮะ เอามารวมกันทั้งหมดเลยจบปิงแค่นี้เองแล้วก็เอามารวมกันจบปิงอ่ะมาเดี๋ยวเรามารวมกันดีกว่านะครับ พลังงานนะครับ เราก็จะเริ่มมาจากการที่บวก 76 นะครับ แล้วก็บวก 376 นะครับ แล้วก็บวกกับใช้ตัวเดียวเนาะ ใช้เป็น 79.5 นะครับ 79.5 แล้วก็ลบด้วย 328 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 759 เดี๋ยวเรามาช่วยกันกดคลิกเลข มาครับ 76 บวก 376 บวกกับ 300 79.5 แล้วก็ลบด้วย 328 แล้วก็ลบด้วย 759 น้องก็จะได้คำตอบออกมานะ 759 น้องก็ได้คำตอบมาเป็นลบ 5.5 ขำใหญ่ขำใหญ่ขำใหญ่ โอ้ขำใหญ่ ลบ 55.5 นะครับ น้องก็จะได้คำตอบมาเป็นลบ 55.5 ซึ่งลบ 55.5 ตัวเนี้ยมันเป็นพลังงานของเรานั่นเองในการที่จะเกิดสารประกอบของตัวซีเซียมฟลูออไรด์นั่นเองนะครับ ก็คือจะได้คำตอบมาเพียงเท่านี้จับปิงกระดิ่งทองนะคะจบอ่ะ จบแล้วแหละ โอเคไหมอ่ะแล้วก็ข้อ 2.3 นะให้เขียนแผนภาพวัฏจักรคาร์เบอร์โอ้ยให้เขียนอะไรเยอะแยะนะ บ่นด้วย <laughs> บ่นข้อ 3 นะครับ 3 2.3 ข้อสุดท้ายแล้วนะให้เขียนวัฏจักรฮาเบอร์อ่านได้เดี๋ยวเราจะเขียนวัฏจักรฮาเบอร์กัน คอนเซ็ปต์ในการเขียนวัฏจักรฮาเบอร์นะครับน้องตีแกนขึ้นมาก่อน brush 1 match ตรึง brush 1 match ตรึง พอเราตีตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราค่อยๆเขียนไปทีละ step นะครับ step ที่ 1 ครับ อย่างที่เราทำกันนะ คือการที่ตัวเอาสมการมันมา ซีเซียมกลายไปเป็นซีเซียมที่เป็นสถานะแก๊ส นะครับแล้วก็เริ่มมาเขียนเลยครับ จากซีเซียม ที่เป็นสถานะ solid บวกกับ1/2 F2 ที่เป็นสถานะ แก๊ส คืออันนี้คือเป็นสภาวะเริ่มต้น เนาะทีนี้ บวกพลังงานเข้าไป 76ก็คือพลังงานตัวนี้ มันทำให้ตัวซีเซียมของเราเนี่ยจากสถานะ solid กลายเป็นซีเซียมที่อยู่ในสถานะแก๊ส แล้วก็บวก1/2ของ F เหมือนเดิมเพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรกับ F เนาะ หลังจากนั้น เราต้องการให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาเลยเป็นพลังงานอะไรนะ IE เป็นพลังงาน IE ก็ดูดพลังงานขึ้นไปอีก บวกเท่าไหร่นะ376ใช่ไหม กิโลจูล ตัว CS ตัวเนี้ยจากปกติเป็นแก๊สเฉยๆก็กลายร่างไปเลยลูก CS ที่เป็นแก๊ส บวกกับ CS ขอโทษบวกกับ อิเล็กตรอน1ตัวที่กระเด็นออกมา เป็น Ca ที่เป็นแก๊สที่เป็นประจุบวก1และอิเล็กตรอนตัวนี้ก็กระเด็นออกมา1ตัวแล้วก็บวกกับอะไร1/2 F2 ที่เป็นสถานะแก๊ส จบปิ้งนะครับ ต่อมา concept ต่อมาเราต้องการเปลี่ยนตัวฟลูออรีน ให้กลายไปเป็นฟลูออรีนเฉยๆนะครับแล้วก็มีการตัดกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบวกพลังงานเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่เนี่ย76 79.5บวกพลังงานเพิ่มเข้าไปอีก 79.5 พอบวกเข้าไปปุ๊บมันก็กลายร่างไปเป็น CS บวก แก๊ส บวกกับตัวฟลูออรีนตัวเดียวที่เป็นแก๊สเรียบร้อยแล้ว และก็บวกกับอิเล็กตรอนที่กระเด็นออกมาทีนี้ครับน้องเห็นตรงส่วนนี้ไหม ในเมื่อซีเซียมจ่ายอิเล็กตรอนไป1ตัว ตัวฟลูออรีนก็ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนเข้ามาคายพลังงานออกไปเพื่อรับอิเล็กตรอนเห็นปะ จังหวะนี้แหละครับมันเริ่มเป็นการสร้างพันธะแล้ว มันเลยเป็นการดีดกลับนี่เป็นการสร้างพันธะ รูปแบบ pattern เลยเป็นรูปแบบของการคายพลังงานออกมา พอมันคายพลังงานออกมาปุ๊บมันก็จะถอด down ลงมาอย่างนี้ down ลงมาเท่าไหร่ลบ328กิโลจูล เห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ย ลบ328กิโลจูลการคายพลังงานตัวนี้ทำให้เกิด step คือ ซีเซียมบวก ที่สถานะแก๊ส บวกกับตัวฟลูออรีนลบที่สถานะแก๊ส หลังจากนั้นเกิดพลังงานอีก one step หรือ1 step คือพลังงาน lattice เป็นพลังงานสุดท้ายพลังงาน lattice โอ้โหคายพลังงานเยอะมากคือลบ759มันก็คายออกมาเป็นลบ759กิโลจูลพอคายพลังงานออกมาเป็นลบ759กิโลจูลเสร็จร้อยเสร็จปุ๊บจากซีเซียมที่อยู่ในสถานะบวก1ฟลูออรีนที่อยู่ในสถานะลบ1ก็รวมกันออกมาเลยได้ออกมาเป็น CaF ห้อย S นั่นเองเห็นปะก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบวัฏจักรคาร์บอนแค่นี้นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับคือมันเป็น pattern ของการคายพลังงานกราฟมันจะต่ำกว่าแบบนี้นะครับแล้วจุด ระหว่างห่างกันระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับจะต้องออกมาเป็นสิ่งที่เราคิดก็คือลบ 555.5 กิโลจูลนั่นเอง จบ สบายไหม ยากไหม เนี่ยฮะวันนี้ค่อนข้างมีสาระนะฮะ ค่อยๆฝึกไปค่อยๆเริ่มไปนะครับพี่กัปตันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็อย่าลอกกันอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไอตัวการบ้านอันเนี้ยน้องก็ต้องค่อยๆฝึกทำไปนะครับการที่น้องจะได้ความรู้ที่ดีนะครับน้องก็ต้องค่อยๆฝึกแล้วค่อยๆทบทวนพี่รู้อยู่แล้วแหละว่าที่น้องดูคนที่ดูวิดีโอเนี้ยอยู่นะครับ คือน้องอะ เอาใจใส่ตัวเองอยู่แล้วน้องมีการที่แบบอยากพัฒนาตัวเองอยู่แล้วไม่งั้นน้องไม่มาดูคลิปนี้หรอกคือน้องอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ เรียนในห้องไม่เข้าใจก็เลยอยากหาความรู้เพิ่มน้องก็เลยมา search ใน YouTube แล้วก็เจอพี่หน้าตาดี ก็เลยแบบว่าก็เลยได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมนะครับทบทวนไปเรื่อยๆแล้วน้องจะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันแน่นอนนะครับพี่กัปตันเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทบทวนนะครับพี่กัปตันคนนี้เป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับผมพี่กัปตันก็จะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้น้องๆเสมอๆนะครับจะเฉลยแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับขอให้น้องๆทุกคน เต็มที่แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่กว่า อะไรสำคัญกว่าเอง ถ้าสมมุติว่าโทอยากจะไปลุย คือแบบบางคนแบบว่าชอบความเป็นแบบ คือ เมางี้ก่อน คนที่จะเรียน ก็คือเอาจริงคือปกติพี่ก็เป็นคนสอนพิเศษอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็น้องทุกคนก็รู้แหละไม่งั้นพี่กัปตันก็คงไม่มาทำคลิปอย่างนี้หรอกเพราะว่าพี่กัปตันน่ะก็สอนพิเศษอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าพี่กัปตันสอนพิเศษ คนแล้วเด็กส่วนใหญ่ที่เรียนกับพี่ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือ character เหมือนกัน บ้าเหมือนกัน รั่วเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นน้องตัดสินใจดีๆก่อนนะฮะก่อนที่จะมาเรียนกับพี่กัปตันนะฮะหนูต้องมีความรั่วและมีความบ้าเหมือนพี่นะฮะ ไม่งั้นเรียนด้วยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคอ่ะก็แล้วแต่นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้จบด้วยคำสื่อสารเช่นเดิมครับได้คำพูดที่ว่า เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะคะแล้วไว้เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย